ได้วางแผงเร็วๆนี้ค่ะ ก็ เอ็ม วี สำหรับบทเพลงจระเข้เขี้ยวเหล็กนี้นะคะ อึ้งยงใช้เวลาถ่ายทำหนึ่งปีด้วยกันนะคะ เพราะว่าถามว่าแฟนเพลงบอกว่ารอต้องนานแล้วทำไมนาน เพราะว่าอึ้งยงลงไปถ่ายถึงเมืองบาดาลเลย กว่าจะได้ก้อนหินก้อนหนึ่งกว่าอึ้งยงจะหลบจระเข้ได้เต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ น้องๆแดนเซอร์ก็ต้องดำลงไปเมืองบาดาล เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าเมืองบาดาลของอึ้งยงเป็นยังไงต้องติดตามนะคะ หรือว่าตอนนี้ติดตามให้หายคิดถึงกันก็คือเข้าไปใน YouTube พิมพ์บทเพลงจระเข้เขี้ยวเหล็กอึ้งยงกานดาวีได้เจออึ้งยงแดนแน่นอนเลย ก็ยังคงคอนเซปต์ของแดนซ์สนุกๆนะคะ ก็ยังมีบทเพลงช้าๆซึ้งๆด้วย แล้วก็เป็นบทเพลงที่ที่ทุกท่านจะมีอยู่หนึ่งบทบทเพลงที่เป็นมุมของอึ้งยง ซึ่งยังเป็นบทเพลงเพลงที่พูดถึงครูบาอาจารย์ ในมุมของอึ้งยงอีกมุมหนึ่งที่แฟนเพลงอาจจะไม่เห็นเพราะว่าเห็นอึ้งยงสนุกสนานเต้นอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่ชอบเข้าวัดสวดมนต์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยขออาจารย์เจเด็ดวงมาลาท่านทำบทเพลงนี้ขึ้นมา ชื่อบทเพลงว่าบารมีครูค่ะ ก็จะบทเพลงนี้ก็จะเป็นหนึ่งบทเพลงสองจังหวะค่ะ ก็จะออกแดนด้วย แล้วก็จะเป็นบทเพลงบูชาครูด้วยค่ะค่ะก็อึ้งยงการดวีนะคะ ฝากผลงานอัลบั้มชุดจระเข้เขี้ยวเหล็กสังกัดบุญวิเศษคอร์ปอเรชั่นไว้ด้วยนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้อึ้งยงเหมือนอัลบั้มชุดที่หนึ่งชุดที่สองตอนนี้คลอดออกมาแล้วนะคะ ชุดที่สามคาดว่าจะวางแผงเร็วๆนี้นะคะ ถ้ารักคิดถึงอึ้งยงก็เข้าไปดูในที่ YouTube ได้นะคะ พิมพ์บทเพลงจระเข้เขี้ยวเหล็กหรือว่าสะโพกติดสปริงได้นะคะ ยกยกสะโพกติดสปริง เนียบนิ่งของจริงไม่ได้แต่งเติม บันท้ายแม่ให้มาแต่เดิม ไม่ได้เพิ่มทำสัญญกรรมอะไร ไอยักยายบันทายสายลีลา แขนขายกหมุนตามจังหวะไป มามามาเต้นด้วยกันเอาไหม มายกบันท้ายเลื่อยไปเลื่อยมา ขอบคุณค่ะ
Feedback ของเพลงจระเข้เขี้ยวเหล็กค่ะ เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ feedback ดีมากๆค่ะ แล้วก็แฟนเพลงเนี่ยก็ชื่นชอบค่ะ ส่วนอัลบั้มเนี่ยยังไม่วางแผนนะคะแต่หมดไปแล้วเนี่ยห้าร้อยแผ่นเพราะว่าเวลาไปร้องเพลงตามงานก็มีแบบเอาติดไปบ้าง
อือฮึ
ติดไปบ้างอะไรประมาณแบบนี้
ค่ะบางทีแฟนเพลงอาจจะแบบเฮ้ยขอฟังหน่อยอือฮึ
ชื่นชอบฟังอะไรอย่างนี้แล้วก็เลยขอซื้อหน้างานอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ ส่วนเนื้อหาเพลงนี้นะคะจะพูดถึงนะคะผู้ชายค่ะ ที่นิสัยออกเจ้าชู้ค่ะ เผลอไปไม่ได้ค่ะ เจอสาวๆสวยๆเนี่ยคอยจ้องนะคะถ้าเหยื่อเผลอเมื่อไหร่เนี่ยตะครุบทันที
อือฮึ ค่ะ
ให้นึกถึงจระเข้เวลาออกหาเหยื่อ
ใช่พอเห็นเหยื่อปุ๊บพอ
อ่ะฮะจ้องก่อนพอเหยื่อเผลอตะครุบทันทีนะเขาเปรียบเปรียบเสมือนผู้ชายเจ้าชู้ค่ะ
ตะปบเลย ใช่
และที่สำคัญนะเขาบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงหยอกล้อแบบสนุกสนานแดนแบบสนุกสนุกนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เอ็ม วี บอกเลยนะคะว่าใช้เวลาการถ่ายทำเนี่ยนะคะหนึ่งปีเต็ม อยากให้ติดตามชมมากๆ เพราะว่า มุดกันลงไปใต้น้ำจริงๆ
โอ้โห
ไปถ่ายในเมืองบาดาลจริงๆ
นี่อย่าบอกนะว่ามีจระเข้จริงๆด้วย
ไม่รู้เจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวรอดู เอ็ม วี ปล่อยแน่นอนค่ะ
อ่าฮะ
ส่วนเรื่องของภาพรวมโดยรวมอัลบั้มชุดนี้บอกว่าจะมีทั้งสนุก มีทั้งช้านะคะแล้วก็อยากให้ติดตามชม เพราะว่ามีหลายรูปแบบให้ติดตามชมด้วย แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยเสียงร้องของอึ้งยงเมื่อกี้นี้เราฝากไปให้คุณผู้ชมได้ชมนะคะ กับสะโพกติดสปริง ติดสปริงจริงๆลีลาแล้วบอกเลยนะคะ
อือฮึ คือแบบว่างๆนะสอนหน่อยนะคะ
วันนั้นตากล้องพี่นี่นี่ค่ะมือสั่นเลย
คืออาจจะไม่ได้ดูภาพและดูสะโพกติดสปริงอันนี้ล่ะ
นะเอาฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับสาวอึ้งยงการระวีของเราค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ศิลปินกลุ่ม Alert Show Thailand กันบ้างดีกว่าค่ะ ที่สมาชิกในวงเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรนนี่ เจนนี่ โจโจ โดมิเนนต์แล้วก็หนุ่มเอ็มนั่นเองค่ะ ต้องให้พวกเขาทั้งหมดเนี่ยอัปเดตผลงานกันสักนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างรวมไปถึงจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยเมื่อไหร่แนวเพลงเนี่ยจะเป็นแบบไหนต่างจากเดิมบ้างไหมเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ โจโจโดมิแนนค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะเรนนี่ค่ะ
สวัสดีครับโนเอ็มธีรพลครับ
ค่ะ
ค่ะกับพวกเราอ เล
Alert Show Thailand
ช ค่ะ
อัปเดตผลงานกันหน่อยนะคะ คุณแม่ค่ะ
ตอนนี้นะคะกำลังมีโปรเจกต์งานใหม่เลยละค่ะเอาแต่ละคนรู้สึกว่าเมื่อก่อนยังเด็กๆอยู่ยังแต่แต่ละแต่แต่อยู่นะคะแต่ตอนนี้โตขึ้นเราจะมีโปรเจกต์การใหม่ล่าสุดนะคะบอกแล้วโปรเจกต์นี้แหละค่ะไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครมีความรู้สึกไงพูดโปรเจกต์ใหม่บอกเขาสิ
ค่ะ
คือไม่ได้โตขึ้นนะครับแก่ขึ้น
แม่ยังเท่าเดิมอยู่เลย เออ
พี่พี่เขาอะคือสามคนนี้ยังเด็กอยู่แต่ถ้าถามว่าน้าไม่ได้โตขึ้นแล้วนะแก่ขึ้น
ปากดี โปรเจกต์ของเราเป็นโปรเจกต์เพลงใหม่เลยครับที่จะนำเขาเรียกว่าความโดดเด่นของแต่ละคนนะคะอาเจนนี่ก็จะเปลี่ยนลุคใหม่เป็นอะไรลูกบอกสิ
ก็จะเป็นแนววัฒนธรรมนะคะ เป็นลูกครึ่งไทยลาวก็จะเอาความเป็นไทยนะคะกับความเป็นเอ่อเวียงจันทร์เนี่ยมาผสมผสานกันใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้อนรับ เอ อี ซี บอกเลยว่าชนีคนนี้เป็นลูกครึ่งไทยลาวค่ะ
แม่นแล้วค่ะ แม่นแล้วค่ะ คนนี้เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันก็จะเป็นผสมผสานเป็นดูโอเหมือนกัน แต่ก็จะนำวัฒนธรรมไทยมามามาใช้ในมาใช้ให้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะคะ ก็จะมีกึ่งญี่ปุ่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดนึงค่ะ
ครับผมผมก็เป็นเพลงเอ่อที่ผ่านมาก็จะมีเพลงไวๆมาทั้งหมดนะครับเพลงใหม่นี่ก็เป็นเพลงช้านะครับเดี๋ยวมาติดตามกันว่าช้าขนาดไหนว่าจะเศร้าขนาดไหนจะแบบเสียบโดนใจขนาดไหนเดี๋ยวติดตามกันครับ
อุ้ยแต่ตอนมันฝึกนะคะดิฉันน้ำตาแทบจะไหลค่ะมันร้องเนี่ยโอ้โหชาวมงชาวบ้านนะคะคุณคะเอาก้อนหินเฟี้ยงหลังคาค่ะ
ก็เลยน้ำตาไหล
เออน้ำตาไหลค่ะส่วนดิฉันเองนะคะก็เห็นก็บอกว่าจะปรับลุคใหม่ค่ะปกตินี่มาจากดาวอังคารนะคะตอนนี้จะมาไกลกว่านั้นก็ดาวพลูโตค่ะ
ดาวพุงโต
บ้าเหรอพลูพุงมาเถอะสินะค่ะแล้วก็กลับขอบคุณเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ทีมงานของ
นี่เลยค่ะ
เออ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ INTV นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพลงของเราตอนนี้ปัจจุบันนะคะ ก็เป็นแปรงสีฟัน สองพันสิบสี่ และเพลงโท่เอ๋ยนะคะ ของพวกเราทั้ง สี่ คนค่ะ
ด้วยนะคะห้าสี่สามสองแต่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 
ค่ะ ตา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 
ค่ะก็อย่างที่พี่โจโจ้บอกนะคะว่าเร็วๆนี้เนี่ยกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่อยากให้ติดตามกันค่ะ
อืม ค่ะ
รับรองว่าไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครแน่นอนที่เรียกได้ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยค่ะจะนำความโดดเด่นของศิลปินแต่ละคนในวงเนี่ยออกมาแล้วก็จะมีการเปลี่ยนลุคด้วย
อือฮึ
แต่ว่าจะเป็นแบบไหนอันนี้เนี่ยต้องรอติดตามกันค่ะ ส่วนสาวเจนนี่บอกเลยนะคะว่าจะเอาความเป็นลูกครึ่งไทยลาวมาผสมผสานกันต้อนรับ เอ อี ซี ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะส่วนสาวเรนนี่เนี่ยบอกเลยจะเอาวัฒนธรรมไทยเนี่ยมาผสมผสานกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นแต่ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนี่ก็ต้องรอติดตามอีกเช่นกันค่ะส่วนหนึ่งหนุ่มในวงนะคะหนุ่มเอ็มบอกเลยปกติเนี่ยถ้าใครได้ติดตามซิงเกิลของหนุ่มเอ็มเนี่ยเพลงเนี่ยจะเป็นเพลงเร็วแทบทั้งหมดแต่ว่าซิงเกิลต่อไปในโปรเจกต์ใหม่นี้นะคะจะเป็นเพลงช้าค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ อือฮึ ใช่ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะลองติดตามฟังกันได้นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
นิดเดียวรออีกนิดเดียวนะคะพี่เขาบอกมานะจ๊ะแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการคุ้ยข่าวบันเทิงเนี่ยหมดลงแล้วค่ะก่อนจากกันไปเช่นเคยนะคะที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
สำหรับอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ